สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้มีมาเสนออีกหนึ่งคันครับผมที่ลูกค้าทักเข้ามาหาเยอะมากครับผมคนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมอ่า ลูกค้าถามเข้ามาเยอะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยครับผมอ่า Honda CB ห้าร้อย X นะครับคันนี้สวยคือไม่น้อยสวยด้วยเดิมๆทั้งคันแต่งมาเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูรอบคันนะครับไปเราไปดูกันเลยครับผมข้างหน้าก่อนเลยครับยางเหลือๆนะครับนี่ลอโซ่ คือ คุ้มมากครับคันนี้ใครได้ไปนี่มันสวยจริงๆอ่าดูจานวงจานเบรกผ้าเบรกเต็มนะครับยางเหลือๆดู มีไฟแต่งมาด้วยนะครับผมดูคอท่อใสๆเลยครับเครื่องคือ เหมือนไม่ได้ใช้งานครับรถจอดอย่างเดียวครับผมอ่าดูดู อ่าดูครับสวยๆเลยครับผมท่อเดิม มี crash bar แต่งมานะครับผมอ่าท่อเดิมดู ยางหลังนะครับ ท่อใสๆเลยครับผมดู ตำหนิแทบจะไม่มีนะครับคันนี้คือรถใช้งานอ่ารถวิ่งแบบ แต่ไม่มีปิ๊บนะครับผมไม่มีปิ๊บดูจานวงจานเบรกหลังผ้าเบรกเต็มยางเหลือเหลือท่อเดิม สีขาวด้วยสีขาวไข่มุกสวยครับคันนี้คือสวยโซ่สเตอร์คือ โซ่เหลือๆใช้ยาวๆครับผมใหม่เลยครับคันนี้อ่าดูข้างหลัง Honda CB ห้าร้อย X นะครับผมเอกสารพรบภาษีครบนะครับอ่าครบเลยครับผมสำหรับลูกค้านะครับอยากสดอยากผ่อนก็ได้นะครับผมเอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับคนที่อยากจะผ่อนอ่ามีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียวเอกสารครบออกได้เลย ประวัติดีไม่ต้องมีคนค้ำครับผมออกได้เลยออกคนเดียวได้สวยๆเลยครับผมอ่า หรือลูกค้าอยากจะเข้ามาดูที่ร้านยินดีเลยนะครับ โอ้โหตอนนี้จองไปเยอะมากครับผมเกือบสิบห้าคันนะครับผมอ่าจองไปเกือบสิบห้าคัน สวยๆทั้งนั้นเลยครับผมเดี๋ยว ตอนนี้รถที่ร้านเหลือ ประมาณนี้ครับผมอ่าที่จองอยู่ข้างหลังนะครับผมไว้ข้างหลัง สวยๆเลยครับผม Honda CB ห้าร้อย X อ่าดู สวยๆมีไฟแต่งมาด้วยเรามาดูเลขไมล์กันนะผมคันนี้ไมล์น้อย ดู หมื่นเจ็ดนะครับคันนี้อ่าหมื่นเจ็ดสวยๆเลยครับผม เครื่องท่อดู สวยๆนะครับอันนี้เป็นแป้งนะครับ ดูสวยๆอ่า เอา ดูข้างนี้ สวยนะครับผม เอกสารครบพรบภาษีพร้อมโอนเลยนะครับผมอ่าลูกค้าท่านไหนสนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับผมจะสดจะผ่อนคุยกันได้อ่าคุยกันได้เดี๋ยว โอ้สวยๆเลยครับผมดูท่อ ดูท่อ เครื่องโซ่สเตอร์ ดูโช้ค เนาะ สวยจริงๆครับผม ก่อนส่งทุกคันนะครับผมผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้ทุกคัน ทางร้านรับประกัน สอง เดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลถ้ามีปัญหา ทางร้านสวิตให้ฟรีทุกอย่างอ่าหรือจะเข้ามาหาที่ร้านได้ครับผมร้านอยู่สมุทรสาครมหาชัยพระรามสองอยากเข้ามาดูตัวจริงยินดีเลยครับผม add ไลน์ใต้คลิปได้นี้ได้นะครับผมหรือจะโทร ศูนย์ หก สาม แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก สาม แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า โทรมาได้เลยครับผมโทรมาสอบถามได้จะสดจะผ่อนคุยกันไม่มีปัญหาครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมผมลงคลิปใหม่ๆจะได้เจอเป็นคนแรกเลยนะครับผมอ่ะขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ